สำนักงานนโยบายและแผนขนส่งและจราจร จัดประชุมใหญ่การมีส่วนร่วมของประชาชน การศึกษาและออกแบบทางรถไฟสายใหม่เพื่อการท่องเที่ยว เส้นทางสุราษฎร์ธานี พังงา ภูเก็ต ครั้งที่ 2 ที่จังหวัดพังงา เมื่อเวลา 13 นาฬิกาของวันที่ 4 มิถุนายน 2557 ที่ห้องประชุมปัญญี โรงแรมภูงา อำเภอเมืองพังงา นายชัยวัฒน์เทพี รองผู้ว่าราชการจังหวัดพังงา เป็นประธานเปิดประชุมใหญ่การมีส่วนร่วมของประชาชนครั้งที่ 2 การศึกษาและออกแบบทางรถไฟสายใหม่เพื่อการท่องเที่ยวเส้นทางสุราษฎร์ธานี พังงา ภูเก็ต เชื่อมโยงฝั่งอ่าวไทยและอันดามัน โดยมีตัวแทนจากหน่วยงานราชการ องค์การปกครองส่วนท้องถิ่น กลุ่มองค์กรเอกชน กลุ่มผู้นำทางความคิด ผู้มีส่วนได้เสียกับโครงการ ตลอดจนตัวแทนภาคประชาชนและสื่อมวลชน เข้าร่วมประชุมเป็นจำนวนมาก นายจุฬาสุขมานพ ผู้อำนวยการสำนักงานนโยบายและแผนขนส่งและจราจรกล่าวว่า จากผลการศึกษาของโครงการเส้นทางรถไฟสายคู่สายใหม่ เพื่อการท่องเที่ยวเส้นทางสุราษฎร์ธานี ถึงท่านุ่นพังงา เป็นการดำเนินโครงการต่อเนื่องจากโครงการเดิมของรถไฟฟ้าแห่งประเทศไทย ตามแนวเส้นทางรถไฟฟ้าชุมทางทุ่งโพท่านุ่น ส่วนข้อสรุปการดำเนินการเส้นทางใหม่ ที่จะต้องมีการเปลี่ยนแปลงในบางพื้นที่ รวมถึงการขุดเจาะอุโมงค์และเส้นทางเลี่ยงเมืองเพื่อเชื่อมต่อไปยังท่าอากาศยานกระบี่ ส่วนปลายสายที่ท่านุ่น ก็มีรถไฟฟ้าของภูเก็ตรองรับช่วงต่อ ซึ่งจะช่วยเสริมสร้างโครงข่ายที่พัฒนาขึ้นใหม่ที่มีประสิทธิภาพ และส่งเสริมการท่องเที่ยวในพื้นที่ภาคใต้ได้ดียิ่งขึ้น อีกทั้งมุ่งเน้นให้มีการพัฒนาระบบโครงสร้างพื้นฐานด้านคมนาคมขนส่งเชื่อมโยงสองฝั่งทะเล เพื่อเสริมสร้างศักยภาพด้านการแข่งขันให้กับกลุ่มจังหวัดภาคใต้ และเพื่อเตรียมความพร้อมของประเทศให้มีศักยภาพในการรองรับนักท่องเที่ยวทั้งในและต่างประเทศอีกด้วย รวมทั้งสร้างทางเลือกในการเดินทางให้กับประชาชนและนักท่องเที่ยวด้วยระบบขนส่งมวลชนที่มีประสิทธิภาพ ลดปัญหาการคมนาคม ลดมลพิษ ลดต้นทุนการผลิต เกิดผลดีในด้านเศรษฐกิจและคุณภาพชีวิตของประชาชน สำหรับปัญหาในขณะนี้คือการบุกรุกพื้นที่เวนคืนของการรถไฟที่มีทั้งส่วนราชการและประชาชน ซึ่งบางพื้นที่ก็กลายเป็นที่อยู่อาศัยของชุมชนขนาดใหญ่ไปแล้ว
พบว่ามันมีหลายพื้นที่มีข้อพิพาทนะครับ ยกตัวอย่างเช่นที่ท่านุ่นอย่างเงี้ยเป็นข้อพิพาทแบบ 700-800 ไร่นะครับ แต่อย่างไรก็ตามในข้อพิพาทก็สุดท้ายก็คือรถไฟก็ชนะคดีอยู่ดีนะครับ แล้วก็ผมเชื่อว่ามันมีอยู่หลายพื้นที่นะครับ ก็มีข้อพิพาทเช่นกันนะครับ ซึ่งในส่วนนี้เนี่ย เท่าที่รับฟังจากที่ประชุมพบว่าการสร้างรถไฟในครั้งนี้ก็คิดว่าเกิดขึ้นแน่นะครับ
เราตั้งความหวังไว้หลายปีนะครับ จนเดี๋ยวนี้ป๋าจำเริญบอกเมื่อกี้กระซิบถามท่านอายุ 75 และเมื่อกี้ทางวิ85 นะครับ ท่านวิทยากรบอกว่าอีก 2 ปี ก็บอกป๋ารออีก 2 ปีนะครับ